สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Socialcam วันนี้นะคะแล้วก็จะมา จะพูดถึงพอดีนุชไปเล่นเกมมาในร้านใน Facebook ร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านพี่ที่รู้จักกันพอดีพี่เขาก็ขายเครื่องสำอางอย่างนั้นอย่างนี้นุชก็ไปเล่นเกมและสรุปได้ของรางวัลมาเดี๋ยววันนี้นุชจะมารีวิวให้ดูกันนะคะว่า ของรางวัลที่นุชได้มานี่เลิศไหมดีไหมอะไรเป็นยังไงเป็นตัวนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย นุชได้รางวัลมานะคะเป็นตัว ติน ตัวนี้นะคะปกติเขาจะใช้ตัวเป็นแท่งยาวๆแต่นุชว่าเดี๋ยวนุชจะทาให้ดูกันว่าเป็นยังไง
เป็นสิวแบบนี้ เนี่ยเธอ เนี่ยวันนั้นน่ะเราไปกันมาคือดูแล้วมันอึดอัดนะบางทีเนี่ยก็ต้องคลายความกังวลนั้นไปบ้างเช่นไม่เป็นไรหรอกคิดไว้ว่าคนมีสิวก็คือยังวัยรุ่นอยู่สิววัยรุ่น ไม่ได้แก่แล้วนะอย่ากังวลหลายคนวัยทองกำลังจะเข้าสู่วัยทอง
นี่ เป็นไงคะนี่
หรือไม่ก็เอาอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะทาแล้วนุชรู้สึกว่ามันดู สุขภาพดีๆนะคะนุชว่าโอ๊ยทำไมวันนี้แดดมันเยอะ รู้ว่าทาแล้วมันแบบว่า ดูผิวดูสุขภาพดีมากดูนี่ค่ะนี่ ตัวนี้ ขอบคุณพี่นงมากๆเลยนะคะที่ ให้ของรางวัลน้อง ใครอยากซื้อเครื่องสำอางหรือว่าครีมบำรุงผิวนี่ไปซื้อกับพี่นกได้เลยนะคะเพราะว่านุชก็ซื้อกับพี่นกหลายอย่างเลยทั้งที่ตัวนุชเองก็ขายเครื่องสำอางนะแต่ว่านุชก็ซื้อกับพี่นกแหละเพราะว่า พี่นกใจดีพี่นกน่ารักแล้วก็เนี่ยให้ของแถมไม่ใช่ให้ของแถมให้ของรางวัลนุชมาด้วยเป็นตัวเนี้ยนุชชอบมากเลยค่ะพี่นกขอบคุณค่ะแล้วก็ ใครอยากซื้ออะไรก็ไปติดต่อซื้อร้านพี่นกได้นะคะขายเครื่องสำอาง คุณภาพดีของแท้แน่นอนค่ะแล้วก็ เวลาเราซื้อเครื่องสำอางนะเรายังจะบอกนิดนึงว่าเราต้องเลือกร้านที่มันแบบเขาเรียกว่าไงอะเราต้องเลือกร้านที่มัน ไว้ใจได้เป็นของแท้แน่นอนนะเพราะว่า อย่างตัวนุชเองนุชขายของสินค้าในตามอินเทอร์เน็ตหรือ Facebook นะคะตัวนุชเองเวลานุชสั่งของอย่างเงี้ยบางทีก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเคยสั่งของมาอย่างพวกเกาหลีอย่างพวก Etude Skin Food หรือว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรือแม้แต่ SK2 นุชยังโดนหลอกเลยคือซึ่งดูไม่ออกจริงๆดังนั้นเวลานุชซื้อของนุชจะไม่ไว้ใจที่ไหนเลยนอกจากนุชจะไปซื้อเองนะคะหรือไปที่เคาน์เตอร์เวลานุชซื้อของที่เกาหลีนี่เดี๋ยวนี้นุชไม่กล้าสั่งร้านอื่นเลยก็คือว่า นุชต้องไปเกาหลีเอง แล้วก็นอกจากที่นุชหิ้วมาขายเองอย่างนี้นุชถึงใช้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือร้านพี่สาวคนนี้ก็คือร้านพี่นกนะคะก็คือ ถึงนุชจะไม่มีอะไรใช้อย่างเงี้ยนุชก็ใช้ของร้านพี่เขาเนี่ยแหละ ดีมากๆนะคะก็ยังไงก็อุดหนุนพี่สาวนุชด้วยนะคะแล้วก็นุชด้วยนะคะก็ขอบคุณมากค่ะไปแล้ว นี่